โออเมซนะคะ ปี 2017 แท้ๆเลยนะคะน็อตไม่มีขยับเลย เรามาดูข้างหน้ากันเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ถ่ายได้ตามสบายเลยค่ะ นี่ปี 2017 แท้ๆเลยนะคะ ภาพตรงปกค่ะ no accident 1,000,000%ค่ะ วันนี้เรารีวิวในตัวเต็นท์นะคะ เพราะข้างนอกร้อนมากเลยค่ะ น็อตไม่มีขยับคันเดิมๆซุ้มล้อเดิมๆฝากระโปรงเดิมๆเดิมสนิท no accident 1,000,000%ไม่เคยพลิกคว่ำหรือคว่ำตายหาเหวใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ไมล์แท้ๆนะคะ 51,000นะคะ ดูภายในกันได้เลยที่ถืออยู่ในมือคือ book service นะคะ ครบค่ะ ไมล์แท้1,000,000%ท้าให้เอาเลขทะเบียนค่ะ ไปเช็คเลขไมล์เลยว่าแท้1,000%ค่ะ ภายในมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงจากพวงมาลัยด้วยนะคะ ดูภายในกันได้เลยเบาะอะค่ะ แทบไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะคะนี้ แจ้งราคาก่อนเลยนะคะ 328,000 บาทนะคะ เพียงลูกค้ากำเงินมา 14,000 บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ 6,333 บาทนะคะ 6 ปีต่อเดือนนะคะ นี่ไม่เคยโกงไม่เคยแกะอะไรแน่นอนเลยค่ะ เปิดข้างหลังให้ดู 0994477051 นะคะ ข้างหลังไม่เคยชน น็อตไม่มีขยับแน่นอนค่ะ no accident 1,000,000%ค่ะนี้ ย้ำราคาอีกทีนะคะ 328,000 บาท เพียงลูกค้ากำเงินมา 14,000 บาทนะคะ สามารถผ่อนเดือนละ 6,333 บาท 6 ปีต่อเดือนค่ะ 0994477051 นะคะ ปี 17 แท้ๆเลยสีเดิมทั้งลำน็อตไม่มีขยับไม่เคยพลิกคว่ำหรือคว่ำตายอะไรมาก่อนเลย และไม่มีผีในรถแน่นอนค่ะ และอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามให้โอเล่ด้วยนะคะ อยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีนะคะ รถบ้านโลมาน้อยค่ะ ก็จะมาหาโอเล่ได้ที่นี่เลย แค่กด Google Map พิมพ์คำว่ารถบ้านโลมาน้อยนะคะ เพจนะคะยังอยู่ครบเลยNo accident 1,000,000%ภาพตรงปกแบบนี้ ภาพตรงปกแบบนี้แน่นอนค่ะ 0994477051 ค่ะ